สร้างปัญหาดีนักมึง พาเจ้าเข้ามา
เออนี่ ไอ้ตองยี
แม่
มึงต้องทำแล้ว
กูพูดจริงๆนะ
ทำไม
ทำไม
คณะกูกูยังไม่เล่นขนาดนี้เลย บอกไม่ทิ้งด้วย
ว่า
งานหน้าถ้าเชิญอีกกูทิ้งจริงๆกูไม่มีเวลาลงไปเยี่ยวไปขี้ใครเลยนะ
เรามาให้เต็มที่
แล้วเราเราเราก่อน
อะไรที่โอ้ยโอ้ยป้าเล่นอย่าเลิกครับ อ๋อขอบคุณครับตัวใหม่ขอบคุณครับป้าขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
ขอบคุณครับป้า
หมดจากงานนี้ใช่ไหมมีอีกงานหนึ่ง
งานอะไรอ่ะ
งานตะป๊อก
เดี๋ยวงานอะไรงานงานมันเกิด
เออ เออ
เออพ่อมึงเกิดไง
อืมมึงมีขยันนะมึงนะ
เลยงานวันเกิดแล้วมีอีกงานหนึ่ง
งานอะไร
งานไม่ได้เกิด
เฮ้ย
นี่ไงแผนกู
นี่มึงจะบอกว่ามันเป็นหุ่น
ใช่
เยอะเลย
มึงจะมาหลอกตบตาพระองค์ท่านถ้าเขาจับได้ทำไง
กูนะ กลับไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิ
มึงต้องช่วยนะ
มึงต้องช่วยพวกกูเพราะต้นเรื่องมาจากมึง
ก็ได้กูมาถึงขั้นนี้แล้ว
เออเฮ้ยมึงต้องซ้อมก่อน
ต้องซ้อมต้องยืนยืนซ้อม
ซ้อมนะ
ใช่มึงต้องยืนดีๆมึง
คือนี่มึงฟังกู
เอาไงวะ
มึงมายืนนี่มึงมายืนมึงยืนเป็นหุ่นมึงยืนนิ่งๆเลยเดี๋ยวพระองค์ท่านมาเนี่ยมึงก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าเกิดเขาเอามีดฟันคอมึงขาดจบ
เออ เออ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
พูดใหม่ดิ อะไรนะ
เอามึงไม่เข้าใจอย่างนี้เนี่ยฮะ
รู้รู้ฟังอยู่
มึงไม่ต้องทำอะไรเลยมึงยืนเฉยๆเดี๋ยวพระองค์ท่านมาถึงเนี่ยเอามีดฟันคอมึงขาดเท่านั้นเอง
แค่
เออ
เยี่ย
เออ
เฮ้ย
กูเลอ
ไม่ปล่อยให้ฟันหรอกเดี๋ยวกูช่วย
เออ
จริงนะ
พร้อมนะไปตามพระองค์ท่านมาเลยผมเสร็จแล้ว
ได้ได้ พอไหมค่ะ
พระองค์เสร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
จนเสด็จพระยาคุณเสร็จแล้ว
เรียบร้อยยังวะ
เสร็จแล้วพระเจ้าค่ะเสร็จแล้ว
โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งรักชายร้อนยอกย้อนกันปีปน
เฮ้ย แล้วเมามาด้วย
เมา
ติดหลอกหลอกลวงกันเวียนวน
ไม่เอาน้องโอมาแต่งแบบนี้วะ ไปดึงตัว
ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญโอ้หลอกฉันลองหันมายิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนานอย่าด่วนใจด
ไม่เมามาด้วย
มึงเดี๋ยวกูช่วย
ำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสนเดือน
เล่นด้วย
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดิน
ตัวตึก
ดังผืนเรือน
โอ้โหแล้วเมามาด้วย
นกยูงเป็นเพื่อนกลบเกลื่อนให้สุขใจ
โอ้ยสุราขาว
ไม่เชื่อแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์
ไอ้ไอ้เจ็บเจ็บ
ยืนนุษถูกฉันไม่ร้องไห้
เดี๋ยวนี้
จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าชา
โอ้อย่ากินเยอะ
โอ้โหแล้วกิน แล้วกินเหล้าขาวด้วย
โอ้โห
โอ้โห
จะฟันกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ย
อยู่เฉยๆเลย
อยู่เฉยๆ
หมดเวลาพวกมึงแล้ว
คุณเสร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
เรียบร้อยไหม
ขาดแป๊บเดี เดี๋ยวมาตอบให้
ได้ฮะ
ฉันมีหมาเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน
แย่เลยเนี่ย
เราคงเป็นเพื่อนกล่อมเกลือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์ ยื้อยุดจุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครเชื่อเหมือนเธอ แล้วเล่าช้า
โอ้
เฮ้ยไปเรียกมัน
ท่าทางดวงจะดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
รัศมีตรงกับเมนพอดี
เออปั้น
น่า น่าจะรอดอะ
เออ
สามชั่วโมงปั้นหุ่นเสร็จหรือยังวะ
เสร็จแล้วพระเจ้าข้า
มาทอดพระเนตรดูก่อนระยะไกลว่าสวยหรือ
มาแล้วพระองค์ท่าน
ขอ
เปล่า
ขออีกเพลงนะ
ขอเพลงหน่อย
เพลงไว้หลายขวด
กินไปแล้วหมด
ของพี่เอง
นะ
คิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า
อะไรเนี่ย
จะกินกาแฟ
นิดเดียวเองนะเฮ้ยนี่กูเมาจริงปะวะ
นิดเดียว
ทำไม
อย่างอื่นเลือกได้แต่เราห้ามหก
ยังร้องไม่จบเลย ปั้นหุ่นเสร็จยังหุ่นกุสุมา
เสร็จแล้วแล้วเมาขนาดนี้จะไหวแล้วพระองค์ท่าน
ยืนที่หรือว่า
ไหวอะ
เฮ้ยฟาบาทอุ้ยโอ้โหกระโดดขนาดนั้น พอแล้วพระเจ้าค่ะ หุ่นเสร็จแล้วลองหันไปทอดพระเนตรระยะไกลก่อน ว่าความสวยกุสุมาเนี่ยมันเป็น
วันนี้เนี่ยเราต้องตัดหัวกุสุมาให้ได้เข้าใจไหม ไหนวะขอดูหน่อยดิ
มึงเช็คไอ้ที่ไปแข็งแรงมันมาจากคณะเราอ่ะ
แข็งแข็ง
เออมึงจะไปโยกดิ
นี่มาช่วยกะเล่นกูตายเลยมั้ง
ไม่ล่วงไม่ล่วง
ยืนอยู่นิ่ง
ลองลองทอดพระเนตรดูพระเจ้าค่ะอยู่ทางถนัดด้านขวา
ไหนดูนะ
อยู่หันไปทางด้านขวา
ด้านบนด้านบน
ข้างบนเหรอ
คนต้องเยอะต้องแยะมาให้เป็น
เป็นไงพี่
ลิเก หลังโรงพยาบาลให้กูเล่นคนเดียว
เฮ้ย
คนตั้งเยอะตั้งแยะ
จะบ่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นะ
ตาฝาดซะนะ ตาฝาดมันไม่
ไม่มา
ไกลไปมันต้องดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลย
งั้นมาใกล้
งั้น
เห็นชัดไงว่าเหมือนไม่เหมือน
งั้นเลือกตาอื่นในตานี้ฝาก
ๆคนละอย่างกันแล้ว
ไป
ฝ่าบาทขึ้นไปใกล้ๆเลยดูความสวยใกล้ๆเลย
โดนแน่ๆ
อยู่เฉยๆ
ถ้าจะไม่รอด
อ่ามาดูกลับกันหมดแล้ว
ทางนี้ไม่ใช่ค่ะ หันทางนี้กลับกลับด้าน
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
อ่านว่าอะไร
T A F แท็บ คณะ เจ ไอ
นะ
คณะ
คณะพี่ไอ
อ๋อ
อ๋อแท็บไว้
แล้ว
แต่
ดู
ไปดูดูใกล้ๆ
ดูว่า
หันไปเลยหันไปดูความสวย
ว่าหุ่นเหมือนไหม
เดี๋ยวก็หลุดแบบแมว
เฮ้ย ว้า โอ้โหแป้งลบหมดเลย
สวยมาก
นี่เป็นไงไม่หลับตาด้วย
สวยจริง
เดี๋ยวเป็นตาแดง
โอ้
ไม่หลับตาด้วย
ใคร
พระองค์
ใครปั้นเนี่ย
และ
ช่วยกันช่วยกันปั้นพี่เจ้าค่ะ
ช่วยกัน แล้วเอาน้ำไปเปื้อนเต็มแต่เดี๋ยวหุ่นขี้ผึ้งมันก็ละลายหมดเดี๋ยวเราเช็คก่อน
เช็ดพระเชหน้าไปไหนอ่ะ
เช็ดเช็ดให้เรียบร้อย
เออซับซับซับ
นี่ ป้าทิ้งไม่ชอบยาว
หน้าหมออ่ะ
หน้าหมอก
ปรับแป้งหน่อยปรับแป้งหน่อยให้หน้าขาว
ปะแป้งเอาแป้ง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 มาแป้งมา
เอากุสมาหมออีกแล้วเหรอ
นิ่งไว้นิ่งไว้
เอาอยู่เฉยสิ
โอ้โหปั้น
ยิ้มยิ้มมึงยิ้มยิ้ม
อันนี้
ยิ้มเออยิ้ม
ปั้นสามชั่วโมงเลยมีเหรอ
โอ้สามชั่วโมงก็ไปได้เลยนะพระองค์ท่าน
ไม่เหรอ
เวลามันน้อยไป
อืม
ว่าเหมือนพอเหมือนพอคล้ายไหม
มาแป้งมาแป้ง
แป้งแป้งแป๊บแป๊บนึง
ไอเบล
เออ
ไอเบลแต่งนี่หน้าเหมือนเกลเลย
แล้วกัน
ไม่
ไม่ออก
ขาวแล้ว
เที่ยวนี้ไม่ลืมตาสู้
เฮ้ยวันนี้มาใครเนี่ยเบล
เป่าให้ทั่วๆหน้า
โอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไงโล่ง
เอ้ย
ทำไมน้ำตาเขาไหล
เฮ้ยมาคนเดียวทำไมขนมันเราไปเยอะแยะเนี่ย
ขนขา
คนขาว
ด้านตายแล้วนะ
ลองเช็ค
เอ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนความแข็งแรงของหุ่นที่มึงปั้นอ่ะ แข็งแรงไหม นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเอาเอาไอ้มาอุปกรณ์มาเออตรวจความแข็งแรงอ่ะหุ่นดินมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องเช็คตัวนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าแขนขาหลุดขึ้นมามึงตายเลยรู้ไหมเนี่ย
จะจะได้ไม่ทามือ
เออ
แล้วทำไมไม่ซ่อนเมื่อกี้
ลืม
เฮ้ยโอ้ยตรงนี้แข็งแล้วนะ
ใช่เป็นโครงสร้างมันโครงสร้าง
เหรอ โอ้ย แต่นี่ก็แข็งตรงหัวใช้ดินดินเดียวกัน
ใช้ใช้นี่กะโหลกควาย
โอ้โหกระโหลกควาย
ใช้กะโหลกควาย
กะโหลกควาย
ควายนี่แหละ
มันแข็งดี แล้ว
โอ้ย
ตรงนี้มัน ตรงนี้ใช่ดินอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงนี้ใช่ดินอะไร
เฮ้ ย เฮ้ยตำแหลกเลย
คลอดแล้ว
คุณจะมาทำคลอดนี่เอง
เดี๋ยวว่าแข็งใช้ได้ใช้ได้
ผ่านผ่านพระเจ้าค่ะ
ไอ้พอออกมารูปร่างเหมือนโอยุอะ
อืมมีไอ้นี่ไหม
อะไรกัน ข้าว
ข้าวข้าว
มีปะ
อยากให้ กุสุมาหิวได้ไงต้องให้ถามหาต้องเตรียมไว้เข้าใจไหม
เด็กเด็กกินกินกินไปกินไป
เออ
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
โอ้
นี่ คุณสมาชอบกินพิซซ่าพระเจ้าค่ะ
เอ
กินไปกินไป
นะ
อึแล้ว
เฮ้ย เพิ่งจับได้
กินไหม
เอาทีกินก่อน
กินกินไปก่อน
พิซซ่า
พิซซ่า
นี่ เค้กกล้วยหอมอร่อยไหมพระเจ้าค่ะ
แกะแกะแกะลงนั่นซอส
ใส่ซอสด้วยไง
อันนี้เค้กกล้วยหอม
เค้กด้วยเหรอ
อ่า
ต้องกินกับซอสมะเขือเทศ
อ๋อ
เค้กกล้วยหอมกับซอสมะเขือเทศ
คนบ้านไหนเขาแดกกันอย่างนี้เนี่ย
เอ้ยมึงกินไปเถอะ
เดี๋ยว
เล่นกันยังไงให้หมาเห่า
หาให้เห็นอะไรถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
แม่ มันดึก มันดึกแล้ว
กุสุมาจ๋า พี่ ไม่เคยที่จะป้อนข้าวกุสุมาเลยกุสุมารู้ใช่ไหมว่าพี่รักกุสุมาแค่ไหน แต่กุสุมาไม่รักพี่วันนี้พี่ขอ ครั้งสุดท้ายพี่ขอ ป้อนเค้กกล้วยหอมให้กุสุมาสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
อาปาก
อาปากค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อา
เฮ้ย
อาปากนิดนิดนิดอาปากน้อยๆก็ได้
กินก่อน
กินคำเล็กๆอ่ะนะ นิดนึงอา กุสุมาอา
อาสิ เฮ้ย
อา
อ้าปาก
เออ
มึงกินอร่อยเค้กกล้วยหอม
ที่อะไรยัดไปในคอหอย
มึงก็กลืนไปสิ มันละลายในปาก
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเออเอาซอสด้วยนะ
ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ
เคี้ยว
กลืนกลืน
กิน มันเป็นแป้งนะ
อืม
กินเข้าไป
อย่าคายนะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
อย่าคายนะป้าทิ
อึ๊บไว้อึ๊บไว้
ป้าทิมไม่ชอบนะอย่าคาย
เคี้ยวแล้วกลืน
ให้ให้เขากินหน่อย
เออ
หากินมุมมามจังเลย
ให้กินอะไร
นะ
ที่กิน
ให้กินไง ฮะ
ไม่รู้ม่วง
ขอดมก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะน้ำ
ไม่น่าไว้
เขาไม่ทำมึงหรอก
ใคร
ไม่มีใครแกล้งหรอก ไม่เชื่อไอ้บ้าสจูบก่อนก็ได้อ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงไม่แกล้งไม่แกล้ง
ถึงไปแล้วได้
ผิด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 
ผิดผิดผิด
ฮะ
ผิดแล้วก็
เสร็จเหรออ่ะ
อิ่มไหมอิ่มไหม
ด้านล่างไง
อ๋อจะได้กินไง เดี๋ยวตีคอ
เป็นไร
ทิ้งนอตอนนั้น
ก็ใช่ไงเต็มที่
เราสู้เราแข่งแกร่ง
เออเดี๋ยวอีกเล่นดีเขาให้อีกห้าพัน
เฮ้ย
รีบเลิกเถอะ
ทำไม
กลัวมดขึ้นเดียว
มีน้ำแข็งป่ะ
เออกินไปก่อนกินไปก่อน
ก้อนมันใหญ่ไปป่ะ
เออ
ก้อนมันใหญ่เลยอ่ะ
ป่ะ
ก้อนใหญ่ไหม
นี่นี่เอามาก้อนนั้นใหญ่ไป
มัน
เคี้ยวไม่ได้จำไม่
ก็ก้อนมันใหญ่
เออ
ต้องบดแบบเซเว่น
บทยังไง
เออ
เออละเอียดยิบเลย
เออ
แล้วป่นเลยทีเนี้ย
แล้วมันเป็นรูปอ่ะ กินเข้าไปกุสุมา
ท้องหมูท้องหมากินเถอะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ย่อย
ฮะ
กุสุมาซึ้งน้ำใจพระเจ้าค่ะ
บอกแล้ว ก็ครั้งสุดท้ายอ่ะ
เออ
มันก็ซึ้ง
ใช่กูก็ครั้งสุดท้าย
ยิ้ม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 สู้
เป็นกูไหมล่ะ
ยิ้มสู้เป็นไม่ได้จริงจังไอ้ผมไม่ได้เป็นไม่มีบุญ
กุสุมา พี่ชเวลองมาลากุสุมาจริงๆกุสุมารู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงรักกุสุมา
ยิ้ม
พี่จะบอกให้รู้นะ ที่พี่ชอบนะเฮ้ยชอบกุสุมาตรงไหนปะ
ตรงไหนพี่ค่ะ
ดวงตากุสุมา
หวานหวานตาหวานหวาน
นี่ ตากุสุมานี่
คนตาโต
สองข้างเลย ตาหวานมากเวลาที่พี่มองตากุสุมา พี่หลงเข้าไป ห้วงความรักเลยกุสุมา กุสุมาเชื่อพี่ไหม แต่ก็อีกแหละ
ทำไมอะพระองค์
อะไรวะ
ก็เพราะตาของเธอเนี่ยกุสุมาทั้งสองข้างเนี่ย
ลืมสิลืมสิ
ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ไง
เออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เพราะดวงตาของเธอ ถ้าไม่ใช่ต้องเป็นทุกข์ ก็คือต้องปั้นฝุ่นเธอ พี่นะ พี่ อยากจะควักเธอเลย
อย่าร้องอย่าร้องไม่ร้องนี่ไม่ร้อง อึ๊บยิ้ม ยิ้มมึงยิ้มก่อนยิ้ม
มา
ไม่ไม่ร้องไม่ร้อง
ใจเย็นก่อน
เอ้ยทำอะไรไม่ได้หัวหน้าเยอะ
อย่าอย่าทำที่หัวหน้า อย่าร้องเงียบ สู้ สู้สู้ไว้สู้ไว้เออ ยิ้ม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  เออ ยิ้มยิ้มสวยยิ้ม
กุสุมา กุสุมารู้ไหม ว่าพี่ชเวลอง รักกุสุมามากแค่ไหน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ดวงตาอย่างเดียวนะ
มีอย่างอื่นอีกแล้วพระองค์
เห็นไหมคิ้วไง
อืม
แล้วจมูก แล้วก็มาปากเลย
ใช่ค่ะ
ปากนิดจมูกหน่อยอะ อะ เนี่ย
ทำไม
ขี้
ของมึงเองอ่ะ
เกลียด
ยิ้มมายิ้มไว้เดี๋ยว
ยิ้มไหม
เหม็นอ่ะ
เขาจะไปแล้ว
เพราะอะไร
เหม็นอะไรล่ะ
ปากของเธอเนี่ย เหมือนกระจับเห็นไหมดูปากล่างเห็นไหม
อ๋อมันก็จับ เล็กๆกำลังน่ารักน่าจูบ
มารับกับจมูกไงมันรวมๆแล้วแบบพอจากพอตรงนี้มันเป็นจมูกใช่ไหมมันก็รับกัน
อื ม ไอ้
แล้วมันเหม็นอ่ะ
มึงก็อึ้บไปสิ กั้นหายใจไว้
หายใจไม่ออก
ก็หายใจเข้าไป
ทุกลมหายใจของเธอมีฉันบ้างหรือเปล่า แต่ก็อีกแหละ
เฮ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาจับได้ก่อน
เฮ้ย
ทุกลมหายใจเธอใช่ไหม ไม่มีฉันเลยมีแต่ไอ้เสมอยา ฉันรักเธอมากแค่ไหนไม่มีความดีเลยใช่ไหมฮะ พอคิดแล้วมันก็น่าเจ็บใจ ที่เธอไม่เห็นความรักของฉัน ฉัน ฉันอยากอยากจะดึงเขา
อย่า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  เป็นไร อะไร
ลองเล่นไหมล่ะไอ้ที่
มึงเอาไว้ดิมึง มันจะไปช่วยแล้ว
ดึงจริงจัง
ดึงอะไรขอดึงเล่นๆ
มึงก็ทนหน่อยดิ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อย่าโดน
เออเงียบเงียบเงียบ
เงียบ จะคนจับได้
ทำไมทำไม อะไร
เป็นอะไร
เฮ้ยอะไรเยอะอะไร
ไม่มีอะไรพี่นั่งทับไข่ตัวเอง
โอ้โหมีหน่อยเดียวหังการเหลือเกิน
ดึงจริง
เอออย่าไปแล้วไปแล้ว นิดเดียวนิดเดียว ยิ้มก่อนยิ้มไปเร็ว
กุสุมา
ยาย
โอ้
ยิ้มเฉย
บอส
เอาเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
สี สีน่ารักจัง
เดี๋ยวมึงดูกูนะ
ทำไม
เดี๋ยวถ้าแม่กูตายกูจะรับเชิญป้าทิ้งไปเล่น
ไอ้ที่ปลายแข้งแม่แล้วทีไปนู่น
กูจะให้ป้าทิ้งเป็นตัวนี้ เดี๋ยวกูตบรางวัลเอง
เละ เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแม่กูตายก่อนเดี๋ยว
คนบ้าอะไรแช่งแม่ตัวเองดูดิ
กุสุมา พี่รักเธอนะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
คำพูดเธอทำให้ฉันเนี่ย
ยิ้มไหม
เออ
ต้องหลงเธอ แต่ก็อีกแหละ
ไม่ต้องไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว อย่าอย่า อย่าเข้ามา
กลัว
กูก็กลัวมึงเนี่ย
ลิ้นเธอจะกลับกรอบ